สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี นะคะ กลับมาพบกับช่องพลายเบ็น Channel นะคะ ไหนมาดูน้องช้างนะคะ วันนี้รถถัง นี่พ่อควานนะคะ อาบน้ำให้รถถังนะคะ เอาอาบน้ำนะคะ อาบน้ำจะได้รูปหล่อๆนะคะ นี่พ่อควานอาบน้ำให้นะลูก อ่าอ้าปากแล้วอู้อยากให้พ่อป้อนน้ำให้นะคะ จะหยิบจับเองหรือเปล่านะคะสายยางอ่าหยิบจับเองเลยนะคะ
ลีลาลีลาลีลาเล่นน้ำ
นี่ลีลาของรถถัง อ่าอาบน้ำแล้วรูปหล่อมากเลยนะคะ
ดูลีลาลี่ลาเล่นน้ำ
นี ลีลาเล่นน้ำของเขานะคะ
โอ้ฉลาดมากโอ้เบน
โอ้โห คาบสายยางนะคะแม่แม่คะค่ะคาบสายยางเนาะ รถถังคาบสายยางแล้วก็พ่นน้ำนะคะ นี่อ่ะเก่งมากรถถังไหนทำยังไง อย่าไปกัดสายยางนะกัดสายยางหรือเปล่าเนี่ย รถถัง
ใช้เป็นเพลงเป็นตัว
อย่าไปกัดสายยางนะลูกนะ
ไอ้บีเปียมัดไอ้เจียน
นี่
ใช้ด้านแน่ไอ้เปียมัดไว้กินไปเกียนแกนแบบนั้น
นี่นะคะ
เออดี โอ้ที่ว่าเกียนแกนได้แบบนี้แบบนั้นฉลาดมาก
ดูการเล่นน้ำของรถถังนะคะเอา อ่าเก่งมากเลยนะคะ นี่จับสายยางไว้แล้วก็ ดูดน้ำจากสายยางแล้วก็พ่นนะคะ สังเกตพัฒนาการของช้างแต่ละเชือกนะคะ อ่ารถถังรองน้ำแล้วก็พ่นนะคะ อ่าพ่นน้ำใหญ่เลยนะคะความสุขของเขานะคะ
เป็นกระบอกเป็นเงินตีนไปหรือบอล
แต่ก่อนรถถังของเราก็ทำไม่เป็นนะคะแต่ก่อนลงอ่าทำไม่เป็นนะคะเพราะว่า น้องช้างก็ไปลงเล่นแม่น้ำอย่างนี้นะคะประจำนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะรู้จักจับสายยางเองนะคะจับสายยางแล้วก็ดูดน้ำจากสายยางมาพ่นน้ำใส่ตัวนะคะ นี่ โอ้โหกัดไว้เลยนะคะกัดไว้เลย อะไรจะขนาดนั้นเนาะรถถัง ขนาดนั้นเชียวเลยนะคะ
พัฒนาการพัฒนาการดีขึ้นมาก
อืมพ่นน้ำนะคะ เอาเอา โอ้โหพ่นซ้ายพ่นขวาเลย อืม อืม เก่งมากเลยนะ รถถังเก่งมากเลย อาบน้ำเสร็จแล้วจะไปเที่ยวต่อหรือเปล่านะคะ สงสัยว่ารถถังอยากไปเที่ยวหรือเปล่าเนาะ ถ้าอ้อนพ่อได้นี่นะคะ ถ้าพูดได้จะบอกว่าพ่อจ๋าหนูอยากไปเที่ยวนะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะปะแป้งให้อย่างนี้นะคะ อาบน้ำปะแป้งแล้วก็ไปเที่ยวนะคะ หรือว่าอาบน้ำปะแป้งแล้วก็นอนนะคะ นี่ เอา เอา เป็นอะไรงอนหรือเปล่านะคะ รถถังงอนหรือเปล่าลูก งอนนะคะ งอนนะคะ ดู ดูท่าทางของคุณชายนะคะ รู้สึกว่าจะงอนหรือเปล่านะคะ เอา เอา คาบสายยางไว้จะทำยังไงนะคะ ถังปล่อยสายยางได้ไหมลูกทำอะไรแบบนั้นเนาะ รถถังเรา งอนนะคะ รู้สึกว่าจะงอนเพราะควานไม่ควานนะคะ อืม พลายเบนงอนนะคะ สังเกตได้ พลายเบนของเราสังเกตอาการง่ายมากเลยนะคะ ถ้างอนนะคะ คือจะไม่หันหน้ามาเลยนะคะ
ปะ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 
จะหันตูดมาให้พ่อควานแม่ควานนะคะ
ปะเอ๊ะบนได้เล่นน้ำแล้วขาบสายยางแล้วปะเฮ้ย
อยาก อยากจะได้อะไรหรือเปล่าเนาะ รถถังอยากจะได้อะไรแล้วเนาะ
ขาบสายยางแล้วปะ ปะ
อยากได้อะไรหรือเปล่านะ
หัวสายยางอยู่ทางยาไว้ เอ๊ะไม่เบียนมา
สงสัย สงสัยจะอยากได้อะไรหรือเปล่าเนาะ
เฮ้ยนะเบียนมา เบียนมา
อยากได้ของขวัญจากพ่อหรือเปล่านะคะ โหลื่นนะรถถัง เป็นอะไรลูกทำไมถึงหันหน้าไปฝั่งนู้น
เจ๊เจ๊เจ๊
งอนใช่ไหม งอนนะคะ สงสัยจะงอนพ่อควานนะคะ สังเกตได้นะคะ หันไปอีกแล้วนะคะ อยากได้อะไรลูก อยากได้อะไรเนาะ สงสัยอยากจะมีสาวๆมาอยู่ด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ แม่แม่ขา เป็นหนุ่มแล้วนะคะ งอนพ่อควานนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะ อ่า ขอจบ จบคลิปนะคะ อ่า ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณแม่ๆพ่อๆนะคะ ที่ อ่า ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามคลิปของเราแล้วก็ให้กำลังใจกับช่องพลายเบนของเรามาตลอดเลยนะคะ ค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้ติดตามคลิปของเราไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวทุกท่านติดตามนะคะ เดี๋ยวจะ อ่า ให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ ว่าเราจะพาทุกท่านนะคะ ไป อ่า ที่ไหนยังไงนะคะ ค่ะ ว่าเราจะพาทุกๆท่านนะคะ ไปที่ไหนกันบ้างนะคะ หรือว่าทำกิจกรรมอะไรนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ